ทำแบบนี้นะครับ ทุเรียนไม่ตายแล้วก็โตเร็วด้วย ประหยัดต้นพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นแผนสุดท้ายของผมเลย ในการดูแลทุเรียนเนาะผมจะเล่าให้ฟังว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันดีกว่ายังไงเนาะครับ กลับมาทุเรียนป่วยเนาะเพราะว่าทุเรียนปกติผมว่า งามมากละหน้าฝนไม่งามจนไม่รู้จะงามยังไงแล้วครับ ใบเขียวจนดำเบิดแล้วนะครับ เขียวจนแหลเบิดละกิ่งกลางกิ่งสดชื่นนะครับ คอใบก็ตั้งชันดีนะครับ ผมว่าคงได้น้ำฝนแหละ ฝนตกต่อเนื่องมาประมาณสามเดือนแล้วนะครับสามเดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาผลกระทบจากทุเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะแล้วก็แดดน้อยนะครับ ฝ่าปิดบอกง่ายๆว่าฝ่าปิดสองเสมอมันจะมีผลกระทบกับทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็ทุเรียนใหญ่บางส่วนเดี๋ยวผมจะมาให้ดู ซึ่งปัญหานี้มีถามเข้ามาเยอะในกลุ่มนะครับ ช่วงนี้หายไปนานนิดนึงครับ ตัดหญ้าเขาก็แล้วไปเล่าให้ฟัง ทุเรียนป่วยนะครับ ถ้าทุเรียนเราป่วยนะ แล้วเราก็ดันทุลังนะครับ ดันทุลังแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้ คือพยายามดันทุลังไปเรื่อยๆนะครับ มันจะบอกว่าเขาหายช้ามากนะ แล้วก็กลับคืนสภาพได้ แย่มาก อย่างต้นนี้นะครับ น้ำท่วม ใบเขาก็หล่นสดๆเลยครับ น้ำท่วมแล้วก็รากเน่านะครับ ใบร่วงไปหมดเลย แล้วพอได้ความไออากาศมันมีความชื้นนะครับ ก็เริ่มแตกยอดใหม่นะครับ แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังว่ายอดแบบนี้เนี่ยมันมันมันฟื้นยากมาก มันฟื้นยากยังไง จะอธิบายให้ฟัง เนื่องจากรากเนี่ยเขาเสียหายไปแล้วนะครับ เสียหายจนไม่สามารถเลี้ยงใบเก่าได้เลยนะ น้ำน้ำท่วมตรงนี้น้ำท่วม หลุมเก่านะครับ ท่วมเหมือนเดิม ยังเข็นยังบ่ได้นะครับ ยังติดตอยางอยู่นะครับ จนกว่าตอยางมันจะผุนะครับ ผมถึงจะทำทางน้ำทำอะไรใหม่ได้ ก็น่าจะประมาณสามปี อันนี้เป็นหลุมเก่าปลูกซ่อมนะครับ ปลูกซ่อม ก็เจอปัญหาน้ำท่วมคือเก่าครับ ท่วมก็ใบร่วงนะครับ คราวนี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเหมือนจะดีนะครับ เหมือนจะฟื้น เหมือนจะเร็ว แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มีผลเสียหลายอย่างหนึ่งเสียทรงแน่ๆละครับ กิ่งแห้งไปเยอะเลยนะครับ กิ่งแห้งกิ่งที่ไม่แตกยอดขึ้นมาใหม่ก็คือกิ่งแห้งแล้วก็รอตัดทิ้งนะครับ รอตัดทิ้ง พอเป็นแบบนี้รากเน่าแล้วมีใบขึ้นมาเยอะๆนะครับ รากที่ขึ้นมาใหม่น้อยๆนะครับ รากที่เขาก็ขึ้นเขาก็เขาก็เดินเขาก็อันนี้มันบ่สามารถหาอาหารมาเลี้ยงได้เพียงพอนะครับ มันเลี้ยงบ่เลี้ยงเพียงพอมันจะโทรมอยู่ประมาณ สองสามรอบเลย เอาจริงๆก็เข้าไปหลายเดือน ที่สำคัญก็ทุเรียนมันเสียทรงด้วยนะครับ มันเสียทรง แต่วิธีนี้เนี่ยฟื้นเร็ว ฟื้นเร็วกว่าเยอะนะครับ ตัดเลย ผมตัดทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งเลยตัดต่ำกว่ากิ่งทุกกิ่งด้วยครับ ปกติแล้วเนี่ยที่สวนผมผมเคยบอกแล้วเนาะว่าหลังจากปลูกไปปุ๊บเนี่ยผมตัดกิ่งทิ้งเลยให้กิ่งแรกมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับอาจจะเป็นรอบที่สองรอบที่สามเนาะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยถ้าตัดสูงขนาดนั้นเลยปุ๊บ ทุเรียนมันจะหล่นนะครับมันจะหล่นมันจะบ่มีใบก็เลี้ยงไปก่อนประมาณสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ สองสาม หยอดนี่แหละผมก็เริ่มเล้าขึ้นนะเล้าขึ้นมาไปประมาณแปดสิบเซนนะครับตัด ลำต้นกิ่งที่ลำต้นขึ้นไปเลยเพราะว่าจะเอาความสูงนะครับ ขนาดผมตัดกิ่งทิ้งทั้งหมดเลยนะครับไม่มีตาดอกไม่มีแขนงอะไรเลยอยู่ข้างล่างนี้นะครับเขาก็หาทางขึ้นมาจนได้นะครับหาทางขึ้นมาจนได้ แล้วยอดเนี่ยเนี่ยพอเขาโอเคแล้วเขาเริ่มตักตั้งหลักตั้งอะไรได้แล้วนะครับเขาโตไปพร้อมๆกันกับรากที่ขึ้นมาใหม่ รากขึ้นมาใหม่มันมีหน่อยแม่นบ่ครับมันมีมันมีจำนวนน้อยมีจำนวนหน่อยแล้วก็ยังบ่หากินบ่ค่อยแข็งแรงนะครับหากินบ่ค่อยเก่งก็พอเพียงที่จะเลี้ยงยอดประมาณนี้นะครับประมาณยอด สองใบสามใบอะไรเงี้ยแต่ว่าโตเร็วนะ ทุเรียนแบบนี้หลังจากฟื้นมาก็โตเร็วนะครับโตเร็วโตเร็วกว่าที่จะ ปล่อยไว้แบบนี้แบบนี้หากินบ่ได้ครับใบนี้ก็จะตกอยู่แบบนี้ไปตลอดเป็นใบเขียวๆก็ยังเป็นเขียวตกๆนะครับเขียวแบบใบ ใบมันตกอ่ะใบมัน ตั้งฉากกับพื้นโลกอะครับ เขียวอยู่สภาพแบบนั้นแหละมันก็ไม่ได้สดชื่นเพราะว่าอาหารมันก็ไม่ได้เพียงพอนะครับน้ำก็บ่เพียงพออาหารก็บ่เพียงพอขนาดดินค้างน้ำแบบนี้น้ำบ่เพียงพอนะครับเพราะว่า รากหา อาหารไม่ได้หาน้ำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยว่า แนะนำไปเลยว่าถ้าเกิดว่ามันป่วยแล้วมัน เอายังไงไม่ไหวแล้วแผนสุดท้ายนะครับอันนี้คือหายเร็วนะครับหายเร็วบ่ต้องใส่ยาบ่ต้องยังอันนี้ผมก็บ่ได้ไปตัดเฉียงๆแน่ ตัดเฉียงๆแน่เพราะว่ามันเปียกฝนแล้วฝนมันก็สิไหลออกนะครับ ถ้ามันตัดตรงๆเนาะมันก็สิค้างน้ำจักหน่อยนึงมันก็จะเป็นเชื้อราเป็นยังตามมานะครับมันก็สิยากอันนี้ก็ไม่ได้ทายาอะไรเลยเนาะเพราะว่าตัดตอนไปตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าพอก็ใส่เลยครับ <laughs> แต่ว่าแขนงเนี่ยโตเร็วเดี๋ยว มีโอกาสผมจะถ่ายย้ำให้ดูนะครับถ่ายมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าพอมันเป็น จำนวนรากที่ขึ้นใหม่กับจำนวนกิ่งที่ต้องหาเลี้ยงมันสมดุลกันนะครับทุเรียนก็ไปได้ดีครับโตไปพร้อมกันรากก็ขึ้นมาพร้อมกันกิ่งก็ ขยายไปพร้อมกันกับรากนะครับผิดกันกับแบบนี้นะครับใบมันลายโผลนะครับ หากมันหา หนามหาอาหารให้บ่เพียงพอนะครับ มันจะมันจะโทรมไปนานนานกว่าเสียเวลานานกว่านะครับ เห็นแบบเห็นแบบที่ตัดตอเลยนี่แป๊บเดียวนะครับแล้ว ยอดนี่ชี้ชี้ชี้ขึ้นแป๊บเดียวนะครับสูงเลยครับ โอเคเนาะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีคำถามอะไรทิ้งไว้ในกลุ่มนะครับ ผมก็สิว่างแน่บ่ว่างแน่มาตอบช่วงนี้ก็จะ ขายมังคุดด้วยอาจจะ ทิ้งระยะไปอีกสักพักหนึ่งเอามังคุดไปขายนะครับ แต่ว่าจะทำก่อนที่จะเอามังคุดไปขาย ผมจะเอาคลิปจะทำคลิปผลกระทบจากฝาปิดมาให้ดูเนาะทั้งทุเรียนต้นเล็กแล้วก็ทุเรียนต้นใหญ่มันมีผลกระทบอะไรบ้าง แล้วเป็นยังไงบ้างต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ